ถ้าอยากจะเตือนพี่ๆที่เกษียณนะครับอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ให้ระวังปี2ปีแรกให้ดีครับ ในช่วง2ปีแรกตามสถิติจะเป็นช่วงที่ผู้เกษียณใช้เงินไปเยอะมาก นะบางรายใช้ไปถึง 30-50% ของเงินเก็บที่มี เป็นเพราะ1ครับ พี่ๆว่างนะว่างจากการทำงานและแต่ก่อนต้องไปทำงานเรามีเวลาทำงานอยู่ในออฟฟิศวันละ 6-8 ชั่วโมงเวลาใช้เงินก็น้อยลงไปถูกไหมแต่นี่พี่ๆว่าง2พี่ๆมีเงินนะแล้วเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยหลายๆคนได้เงินเกษียณก้อนใหญ่มาเราก็รู้สึกว่า มันไม่น่าจะหมดง่ายๆ แต่เวลาเราควักเงินใช้ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นบวกไปเรื่อยๆมันก็เอาเรื่องอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้แนะนำก็คืออยากให้วางแผนการเงินครับกำหนดตัวเลขให้ชัดเจนเลยว่าเดือนหนึ่งจะใช้ประมาณเท่าไหร่ ถ้าใครมีบำนาญก็ดูซิว่าตัวเลขมันพอกันอยู่แล้วหรือเปล่าอย่างเช่นคุณมีบำนาญ 30,000 เรากินเดือนละ 20,000 ก็เฉียบถูกไหมฮะ แต่ถ้าบอกว่ามีบำนาญ 30,000 นะครับแล้วเราใช้เดือนละ 40,000 ต้องตัดกบข.มาลงด้วยก็ต้องวางแผนให้ดีดูซิว่าจำนวนเดือนมันครบมันพอหรือไม่ ถ้าเป็นพนักงานเอกชนอันนี้ต้องมานั่งคำนวณแบบละเอียดหน่อย นะครับว่าจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่20ปีต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ นะครับซึ่งนั่นมันก็อาจจะเป็น เรียกว่าแผนการที่ทำให้เราอาจจะต้องหารายได้เพิ่มในช่วงเกษียณไปด้วยก็จะได้ไม่เบื่อแล้วก็มีรายได้แล้วก็เพียงพอกับแผนของแต่ละคนเพราะฉะนั้น ผู้เกษียณครับนะฮะกำลังจะเกษียณ1ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินในปี2ปีแรกนะครับหลายคนหมดไปเกือบครึ่งหรือบางคนครึ่งหนึ่งเลย2วางแผนอย่างละเอียดว่าจริงๆแล้วเราจะใช้เดือนละประมาณเท่าไหร่จะได้ทำเป็น budget เลย นะครับทำเป็น budget ให้ชัดว่าเราจะใช้เดือนเท่านี้ นะอาจจะมีบัญชีหนึ่งเก็บเงินเป็นหลักล้านอยู่แต่ให้ถอนออกมาใช้เดือนละเท่ากับ budget ที่เราตั้งไว้ นะครับก็ขอให้เกษียณยังมีความสุขนะอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆก่อนนะมันยังไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะว่าหลังเกษียณจริงๆก็ยังลงทุนได้ และควรจะลงทุนด้วยนะครับอย่างน้อยเพื่อรักษาเงินของเราอำนาจซื้อของเราไม่ให้ถูกเงินเฟ้อกัดกิน นะครับ